วันนี้พาคุณยายมาซื้อของวันแม่นะจ๊ะ เอาอะไรเลือกเลย เดินไปนู่นเลยเดินไปเลย มีของเยอะแยะ เอายูโรนั่นแหละยาย ยูโรข้างล่างน่ะอันนั้นสีเหลืองๆก็ได้ กล่องเหลืองฮะ อันนั้นก็ได้แล้วแต่ยาย
ผมมันมีแล้ว
อันนี้ละอันนี้ละกันเนี่ยข้างบนเนี่ยที่เป็นซองเล็กๆเนี่ยยายบนเนี่ย ไม่มาข้างบน ฮันน่ะ
นี่อย่าง
ก็เหมือนกันขนมปังนั่นแหละ เอาไปสองอันเลย มาไป มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เป็นขนมอันนี้นี่หว่ายายไม่ใช่ขนมนี้แล้วแหละ
ฮะ
เดี๋ยวเดินไปอีกเดินไป เดินไปอีกเดินไปอีก เดินไปอีก อันนี้ไม่ใช่แล้วต้องเอาอันนี้ต้องเอาอันนี้กล่องเขียวนี่ยาย กล่องเขียวกล่อง เขียวกับกล่องเลยใช่ใช่ใช่ อันนี้มันเป็นกรอบๆอันนั้นแหละเอามาสองสีก็ได้ สองสีสิ ไม่เอามาสองสีสีเดียวเหรอ อ๋อมาไปได้ไหม มาม่าอยู่ข้างหลังนี่ ถ้าไม่เผ็ดก็คืออันนั้นใช่ถูกต้อง พอไหมเอาอีกว่า
เอาละ เอา
เอาอะไรอีกน้ำอยู่ข้างหลังเดินไป เดินไปวันนี้ภารกิจวันแม่นะครับพาแม่มาช้อปปิ้ง พาแม่มาซื้อของนะจ๊ะ โจ๊กเอาไหมยายโจ๊กเอาเปล่า ไม่กินใช่ไหมไม่กินก็เดิน เลี้ยวขวาไปเลยน้ำจะอยู่ขวามือขวาขวาขวา ขวาสุดเลยเห็นไหมน้ำนู่นน่ะ เดินไปตรงนู้นเลย ขอทางหน่อยครับ เอาแพ็คเล็กหรือแพ็คใหญ่
เอา อันนี้น้ำเหมือนกันนะ
ใช่ แม่ก็แพ็คนี้ไปเลย
นี่จะลืมหัว
อันเนี้ย
เอานี่เลย
ไม่เอานี้ก็ได้มีค่าเท่ากัน
เอามือเพกก็
เอาไปทำไมแพ็คเดียว พอทำไม
เอาไป
สองแพ็คสามแพ็คก็ใส่ไปเลย เอาไปแพ็คเลย
ก็ค่ะ
เอาไปเหอะใส่ได้ ไปเรียบร้อย อะไรต่อ ถอนมา
น้ำปลาเข้าไปแล้ว
ได้แล้วได้หมดแล้วไปเดินไป เร็วๆ แฟบผงซักฟอก
รถดีนี่นะ
อ๋อเดี๋ยวซื้อไปหาเองรถดีอ่ะเดี๋ยวเดินไปรถดี รถดี อันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นสกอตไบรท์ไม่ใช่เหรอยาย อันนี้เป็นที่ถูพื้น เดี๋ยวน้ำยา ฮะ อ๋อโอเคอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวพาไป น้ำยาล้างจานห้องน้ำมียัง หมดเปล่า
เออ เอาขวดน้อยหน่อย
จะขวดใหญ่ทำไมขวดแพ็คคู่นั้นยาย หยิบแพ็คคู่ขึ้นเลยสะนั่นน่ะ
ไหน
คู่นั่นน่ะ แพ็คคู่แพ็คคู่ ใช่ใช่ใช่ นั่นเลยยกมาหนึ่งแพ็คเลยไป วาง เออไปไปไป สกอตไบรท์ยายไม่ยายสกอตไบรท์ไปด้วย ที่เป็นฟองน้ำนั่นน่ะมันหมดแล้วที่บ้านเห็นหรอสกอตไบรท์นั่นน่ะเอาสีขาวก็ได้ที่มือแม่ฮะ ที่มือยายอ่ะ
เนี่ย
เออนั่นแหละเอามาเลย มันมีกี่อัน สามอันใช่ไหม สองหรือสาม สามอันเอาไหมอันนั้นตัวนั้นแหละ เอาตัวนั้นแหละเอามาอันเดียวพอกะมันมีตั้งสามอันแล้วนั่นน่ะ ไปเดินทางเลย เอาที่ขัดพื้นไปด้วยแล้วกัน หนึ่งอัน แฟบ แฟบมีหรือยัง แฟบ เออ ผงซักฟอกมียัง
เออ ผมไม่เห็นนี่เลย นี่แหละ
เจนว่ามียะเอามีก็ไม่เป็นไรก็เดินไปเลยยาย เดินไปอีก
เอาวางนั่นน่ะ แล้วพี่ก็ถูก
โอเคเดี๋ยวไปดูให้
ไหน
แม่ยายเอานี้ไปอันหนึ่งไปใส่ห้องน้ำ นี่
ได้
ใช่อันนี้ หยิบไปเลยข้างไม่ใช่ข้างบน อันนั้นน่ะ เอาสีม่วงก็ได้ ม่วงนั้นก็ได้โอเคยายม่วงนั้นก็ได้
โอเค
เอาละไปเดิน เดินอีกแป๊บนึงเอายากันยุงไหม ยาฉีดกันยุงไหม
นี่ไหน
นี่ นะ นี่ยาฉีดกันยุงแม่ ไปเดินไปเลย ขวามือไปเลยแม่ขวามือไปเลยจ้ะ แล้วมุมไปมุมสุดปุ่นเลยยาย ไปสุดนู่นเลยเอ๊ะยาสีฟันเรายังไม่ได้นี่ยายใช่ไหม เดินไปอีก
เออยาสีฟัน
เดินไปอีกไงเดินไปอีก ยาสีฟันเลี้ยวขวา ไม่ใช่นู่นขวานี่ เลี้ยวขวาเข้าไปเลย เลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไปเลย สบู่ล่ะเราต้องเอาสบู่ด้วยไม่ใช่กะยายเดินตรงไปอีก เดินตรงไปอีกไปเรื่อยๆ ตรงไปตรงไป ซ้ายมือยายเด้อ มียาสีฟันกับแปรงสีฟันแปรงสีฟันเปลี่ยนด้วย แปรงสีฟันเอาตรงแพ็คคู่ก็ได้ยาย เอาแพ็คนี้ แพ็คนี้แพ็คสามนี้ มาข้างบนข้างบนข้างบนอ่อนกว่า ใช่ถูกต้องอันนั้น โอเคนั่นแหละหนึ่งอันไป ยาสีฟันแม่คุณแม่เดินไปยาสีฟันอยู่ตรงนู้น ยาสีฟันเอาแพ็คสามเลยนู่นเดินไปอีก แม่ยายเดินไปแพ็คสามอีกอันหนึ่ง อีกไม่ใช่อันนั้นไม่ กล่องนั่นแหละกล่องใหญ่ฮั่นเอามาหนึ่งกล่อง โอ้ยยายระวังมันร่วง <laughs> วางนั่นแหละไม่เป็นไร เอาวางเลย สบู่อยู่ตรงนี้ ฮั่นน่ะเห็นสบู่ไหม เป็นก้อนท่าน เอาลักนั่นน่ะยาย สบู่ลักกันเลย ข้างล่างข้างล่างข้างล่างอันนั้นนกแก้ว หรือจะเอานกแก้วได้หมดนะ ใส่นกแก้วไหมล่ะใช้นกแก้วหรือใช้ลัก เอาไป2 แพ็คเลย โอ้ยเอามาเถอะแม่ไม่เอามา2 แพ็คเลย เออนั่นแหละมาหงมาเฮ้ยอะไรล่ะ
เอาน้ำลาย
แชมพูมีหรือยัง น้ำยาสระผม
มันนี่อ่ะ
น้ำยาสระผมไม่มีก็เอาเลือกเอานี่ไหมเป็นของเด็กไหมล่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะยาย ของ
น้ำยาสระผม
น้ำยาสระผมวันนี้มันใช้ได้หมดเลยเด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้จะเอาไหมล่ะ
วันนี้จ้ะ อ่ะ
มันเป็นอันนี้ด้วยมันมีอันนี้ด้วย สระผมแล้วก็สบู่ในตัวเอาไปเลย1 อันจบ หมดยัง
อันนั้นน่ะ
เดินไปข้างหลัง เดินไปอีก เดินไปอีกภารกิจพาแม่มาช้อปปิ้งนะครับวันนี้นะวันนี้ เดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆเลย น่าจะเลี้ยวซ้ายนะแม่เดินไปอีก เอาแป้งไหมเอาแป้งทากันร้อนไหม แป้งที่บ้านหมดยัง เนี่ยแป้งอยู่ตรงนี้ อันนั้นแพ็ค3 3 แถม 1ก็ไปเหอะให้จะได้ใช้อ่ะ
เอาน้ำลายมาก่อน
มัน ก็ได้ใช้อยู่แล้วก็เอาไปเหอะ มาเลยแพ็ค3มาเลย80 กว่าบาทเอง วางตรงนู้นวางตรงนู้นเดี๋ยวมันโดนไข่ ไข่อยู่ข้างล่าง
เอา
อะไร
น้ำยา
น้ำยา
ผม
อะไร
แล้วก็ ปรุงมัน
เอาน้ำยาอะไรนี่ดี
ที่นี่อันนี้ รสดี
อ๋อรถดีอยู่ตรงนู้นยายเดินเลี้ยวซ้ายไป เอาปลากระป๋องไหม เอาปลากระป๋องไหม ฮะ
เอาก็แบบ
กินปลากระป๋องไหมเราอยู่ในข้างบนนั่นน่ะบนแม่นั่นน่ะหน้านะตรงหน้าแม่เลย เอาไหมเอาสักแพ็คหรือ2 แพ็คไหมปลากระป๋องอ่ะนู่นน่ะข้างหน้านู่นน่ะ เอาไหม เอาเหรอ
เอาก็
อ่ะเอาไม่เอาแล้วแต่
เอาอันนะคะ รสดีก็
เอาแล้วเดี๋ยวอยู่เลี้ยวซ้ายไปเลยครับเลี้ยวซ้ายไปเลย อ๋อ ไปเลี้ยวซ้ายเลยแม่ นี่วะ ใช่ไม่ยายตรงไปอีก ตรงไปตรงไป รถดีอยู่ตรงไหนนี่ครับ รถดีอยู่ฝั่งเพศมันก่อน แม่ยายเดินขวาเลย ไปเดินตรงไปเดินตรงไป ขอบคุณครับ ใช้มือใช้มือ เลี้ยวขวาแพะ เนี่ย รถดีอะยาย เอาถุงทำไมเอาถุงเล็กทำไมเอาถุงใหญ่ไปเลย เอาถุงใหญ่ไปนู่นน่ะ เออ
ชูรสอ่ะ
พอไหม
ชูรสก็อันนี้ก็
เอาชูรสอยู่ตรงนี้หยิบไปนู่นน่ะ เนี่ยชูรส เออหยิบไม่เอาถุงใหญ่ ถุงข้างล่างนั่นเออ
โอ้
ใช้ไปซื้อไปเถอะมันไม่ได้บูด วางไว้ข้างล่าง
ร้ายก็ได้
เอาขนอไหมเอาไว้ ก้อนขนอ เอาหรือไม่เอา เอาไหมล่ะ เอาไปสักก้อนไหม เผื่อไปใส่ต้ม พอยัง
เอาละ
เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก
ก็ไป
นึกดีๆนึกดีๆมีอะไรอีกจะเอาไหม
ก่อนยาสีฟันก็ได้แล้ว
เอายาสีฟันได้แล้ว
เออ
แปรงสีฟันได้แล้วสบู่ได้แล้ว
ก่อนอันนี้
อะไรอีก
ก็
พอแล้วเหรอ แน่ใจ เดินไปเลยเคาน์เตอร์เลย เลี้ยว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  เอาปลาไหม ไม่เอาปลาเหรอ พ่อไปทอดไง เอาไก่ไหม ไก่นี่ไก่อยู่ข้างหลังนี่
โอ้ โอ้
จม บ่นบ่นบ่น
ตัวนี้น้ำยา ล้าง
น้ำยาอะไร
นี่แหละจ้ะ
น้ำยาล้างจานที่บ้านนี้ไม่ใช่เหรอ ก็ ไปเดินไปเลย
แต่ว่าน้ำยาล้างห้องน้ำอ่ะ
น้ำยาอะไร ก็นี่ไง ก็ได้มาแล้วนั่นไง
เออตัวนั้นก็
ก็ได้มาแล้วได้มาแล้วไปเลย มานี่ <laughs> ยายมานี่
นะ
ไปเดินไป
เอาเนาะ
หมดแล้วออกเลยออกนี้แหละออกซ้ายนี่แหละ อ๋อเดี๋ยวเราตรงนู้น เข้า แม่อยู่ตรงนี้แม่มาล็อกนี้ เดินล็อกนี้เลย เดินมาล็อกนี้ เดินมาล็อกนี้ จ่ายตังค์แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับ